ครับอยู่ในแดนดี้วงกันอีกแล้ว เอ่อ วันนี้ผมจะมาหาตัวที่ชื่อว่า ginger นะครับ ผมจะมาหาคุกกี้รอนคุกกี้รอน
โอเค มาทุกคน ดูดิ มาเลย ฉันเลือกนาย โอเคอู้วัดเชลลิงเลยก็ต้องใช้ เราเจอ ไม่ ฉันจะใช้ เอ่อ อะไรดี เชลลี่ ฉันต้องการจะทำ mastery ลูอี้ให้ได้ อุ๊หมาบ้า โอเค ผมจะตัดไปตอนผมเข้าลิฟต์เลยแล้วกันนะทุกคน แต่ผมขอเข้าลิฟต์ตรงนี้ให้ได้ก่อน โอเคไปละ
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เอ่อ ตอนนี้มีให้เลือกตัวละคร ตัวทีมของเราก็จะมี กู๊ปลูอี้ แมวบ้าแมวบ้าปลาหมอคางดำ เอ่อ กู๊ปอีกแล้ว แล้วก็ เอ่อ หมาบ้า เด็กพิษสุนัขบ้า เย้
เจ๊
ลูอี้หาลูกป๋องแปง
โอ้โห อุ๊
ลูดี้ สกิวิดี้
โคตรไวเลย ผมจะตัดไปช่วงสำคัญแล้วกันนะ
ทุกคนผมสาบานได้เลยว่า ทุกคนกำลังปั่นหมึกอยู่
โอเค เพราะว่าผมไปลิฟต์ละ โอ้ หมอคางดำอะไร มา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  เก็บก่อน ไปแล้วนะกู
ผมผมขอบอกคนในทีมก่อนว่าผมถ่ายคลิปอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวล่อมาทางนี้นะ ฮะ
โอเค มามามารีบเปิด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 
กูมาเร็ว ขอเจอเรนเดียร์เรนเดียร์เรนเดียร์ เล่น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 เรนเดียร์ ทางนี้เรนเดียร์ อ้าวไม่ได้ อะไรวะ โคตรเฮอไทยมีเลย มา เอาเพื่อน
โอเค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  อะไรอะไรอะไร no ไม่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์คือ อับอายอยู่ตรงมุมห้อง เอาเธอแคทมาอับอายด้วยทำไมอะ
มามามา เออ I'm detect now ใช่ โอ้ อุ้ยเมดเมดเมดไม่เอา Yes. Oh no.
เดี๋ยวผมว่าจะให้กูหยิบไป
กู กูเอาไปเลย กูจะหยิบ โอเคไปเพื่อนเพื่อนไปเอาอะไรไปไปไป โอเคเพื่อนไปไปไป โอ้ยกัดอีกโอ้โอ้เพื่อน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 โอ้โห โอ้โหลุยลุยอ่ะโดนตีทีนึงก็ได้เออ Baby, I'm pay on you tonight. Watch out, pay on you alive. Just like animal, animal like animal. โอ้คิดว่าฉันเบี้ยวใช่ไหม โอ้นี่เอ้ยเอ้ยเพื่อนถอยเอือมานี่โอเคไปไปไปเอ้ยทางนี้เอ้ยปอเป้ทางนี้ฮึบเออนั่นแหละเดี๋ยวรอให้เพื่อนเอ้ยเฮ้ยถ่ายมีเฮ้ยถ่ายมีเลยสเก็ปเฮ้ย try me โอ้ชิคชิคชิคเน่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 เปล่าเปล่าเปล่าเดี๋ยวผมจะเป็นตัวล่อแล้วกัน E tracked um I'm I'm the track. โอเคมามามาเฮอเสียเลียเลียเออท้ายมีปืนชิกชิกอยู่ไหนวะเนี่ยเดือเดือเอออยู่ไหนโอ้อุ้ยสครับเอือตายเออคือไว้เออผมตายโอเคมาทุกคนผมว่าผมจะเอาเงินทั้งหมดที่ผมมีไปซื้อ ticket อันใหม่เดี๋ยวกันนะทุกคนแป๊บนึงนะผมซื้อไอ้นี่ได้ไหมผมก็เจอแล้วไม่ใช่เหรอใช่เหรออยู่ไหนดีโอเคผมจะมาซื้อ ticket อะไรดีเนื่องจากอืมเนื่องจาก stamina ผมหมดไวมากผมจะใช้อันนี้ไม่อ้าวอันนี้ก็ rainbow ด้วยเหรออืมอยู่ไหนเนี่ยเอ่อนี่ไง โอเค เชอรี่ฮันเหรอเพื่อน ฉันมีเชอรี่แล้วอะ เอ๊ะผมลองขึ้นไปบนนี้ดีกว่าว่าเขาแก้บั๊กหรือยัง แก้บั๊กหรือยังเอ่ย โอ้เขาน่าจะแก้แล้วนะเนี่ย แก้แล้วแก้แล้ว โอเคมา โอเคแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมไป เอ่อฟาร์มก่อน แล้วผมจะมาเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกครั้งหนึ่ง
บาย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 ตุ้ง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 
ตุ้งตุ้งตุ้ง